เอา พลาด ลูกชายแม่ยายพลาดครับ ตาดีได้ครับ ตาหลายสีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับผม ต่อจาก EP ที่แล้วเนาะ ซึ่ง EP ที่แล้วเฮาไปหาเก็บผักหวานมากับไข่มดส้ม ก็ได้มาพอแกงครับผม ก็สิพามาแกงกินเที่ยงพอดีเนาะ เพราะว่าย่างหา เพราะว่าซุมเฮายังไม่กินข้าวเช้าเนาะ คิดว่าสิมาหาผักหวานมาแกงกินครับผม เพื่อสิได้ โอ้ ข้ามภูเขาตั้งหลายลูก กว่าสิได้ผักหวานมาพอแกงนะ กับได้ไข่มดส้มมาหน่อยหนึ่ง ก็เอาไก่แม่นบ่ เอาไก่มาแกงใส่นำเนาะ ก็สิเป็นเมนูแกงไก่เสิร์ฟผักหวาน แล้วก็เสิร์ฟไข่มดส้มครับผม ก่อนที่เฮาสิช่วงบ่าย เฮาก็สิไปตามหาหน้าผา ซึ่งคลิปก่อนเนาะ เฮาลงมาผัดเห็นพระอาจารย์พอดี พระอาจารย์เพิ่นว่า มันมีหน้าผา หน้าผาหนึ่ง คือไอ้หน้าผา ภูผาขามนี่ละ เคยไปหรือยัง เพิ่นเว้า เพิ่นก็เลยแนะนำให้ไปเบิ่ง ชื่อผาพี่เด้อก็ ผาสะท้อน เออ ซึ่งตามคำบอกเล่าของพระอาจารย์ก็คือผาสะท้อนนี่มันมีที่มานะครับผม เดี๋ยวผมสิเล่าให้ฟังเนาะ ก่อนอื่นก็เฮาก็กินข้าวเอาแฮงก่อน แล้วช่วงบ่ายเฮาค่อยเดินทางเนาะ ซึ่งอยู่ห่างไม่ไกลประมาณภูหน่วยหนึ่งครับผม ข้ามภูหน่วยหนึ่งก็ฮอดเนาะ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดใส่ลงไป เออ คือมีเอาเบอร์มะกรูดเด้อ ผู้เห็นอยู่ เบอร์มันเป็นคล้ายๆ กันได้ มันกินได้อยู่บ่ฮึ หลายแท้ได้เนาะ ลงอยู่เลย คือว่าเป็นกกผักหวานอยู่เลยได้ อันนี้ว่าสิมาเฮ็ดปลากระป๋องกินครับ ปลากระป๋องผมมีเอามานำ ต้มไก่ให้สุกก่อนเนาะ
เดี๋ยว ต้องบีลงให้มันหอม
ๆ ข้าวเบือกับมะขิด ตำมาแต่เฮือนเนาะ โอ้ แซ่บคือเก่าครับ หลังจากคลิปก่อนเนาะ ไปเอ็ดไปเลยก็ตามหาผาด่าง แล้วก็แกงไปเลย แกงไข่นกกระทา เสิร์ฟผักหวาน เสิร์ฟแมงปอ แซ่บเสยครับ
กินข้าวป่าแซ่บ
อันนี้ก็เป็นสามพี่น้องของก็สามเกลอเนาะ ผักหวาน ไก่ แล้วก็ไข่มดส้ม โอ้ เฮากันให้ได้ น้ำก็เริ่มฟดแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็สิเสิร์ฟไก่ครับผม ไก่ป่านะ เพราะว่าช่วงเช้าซื้อมาแต่บ้านก็เป็นไก่บ้านครับ มาป่าแล้วก็เป็นไก่ป่านะ เป็นน่องไก่ครับผม นี่มันเป็นปีกบนเนาะ นี่ แกงไก่ใส่ผักหวานแซ่บๆ มีเสียบให้มันรู้ไปแล้ว สิบ่ายโมงแล้ว เอา รอไก่สุก แล้วก็ค่อยปรุงรส ต่อไปก็จะเป็นการปรุงรสครับผม เหมือนเดิมเนาะน้ำปลาเมื่อย แป้งนัว ใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ไม่ใส่เลย ไม่แซ่บเลยครับ มาชิมครับผม โอ้ฮ้อน ฮ้อนแก่หรือฮ้อนแดด จางหน่อยหนึ่ง รสชาติได้การแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็ พระเอกของเฮาในวันนี้ ก็คือ ไข่มดแดงกับ ผักหวาน นี่ ไข่มดส้มก็มีแต่ไข่ลีบครับ นี่ จักสีฟ้าวไปเลยเนาะ โอ้มีแต่แม่เป้งกับแม่มันเจ้าน่ะส้ม ฮะ ขลนให้ทั่ว โอ้ ขั้นตอนสุดท้าย แม่งานของเรา ผักหวาน ซื้อหมดดิบ่
คือมันเลยมันยังไงกระเด็ดในกว่ายาวๆกะ
นี่ โต เต็มหม้อพี่น้อง คือสิขลนได้บัดนี้ อ๋อขนาดมันมีซุกหอมขนาดนี้หอมผักหวานขนาดใด ผักหวานผู้ครับผมนี่เป็นผักหวานป่านะ นี่ เลี้ยวมีเห็นตอนไก่ครับ สรุปก็คือเป็นแกงผักหวานเสือไก่เนาะ นี่เป็นแกงไก่เสือผักหวาน นะ ขลุ่นพ่อยุบแล้วก็ ในการ ตอนไก่
หอม
หอมเนาะ เนี่ยแซ่บใช่ไหม
ผักหวาน
ลองซิมมึงดู หลังจากที่เราสื่อไข่หมดส้มกับผักหวานลงไปแล้ว โอ้ สุดยอด เอายังบ่ นี่ ออกส้มๆหน่อยหนึ่งว่าส้มแม่เป้งหมดส้มมานะ โอเค รสชาติได้การ ลุยกินข้าวเที่ยงครับผม ก่อนที่เฮาสิกินกะ คือเก่าครับผมทำตามความเชื่อประเพณี เบาะเจ้าที่เจ้าทาง เพื่อเพิ่นจะทงจะตื่น จะทงจะตื่นลูกหลานเด้อหาอยู่หากินมันมา ร่ำรวยร่ำรวย
ลงมือได้
มาครับผม หลังจากที่เฮ็ดเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ ที่เหลือก็เฮาก็เก็บเมี้ยนครับผม มาครับผม กินข้าวเที่ยงนำกัน พี่แม่นนะข้าวเที่ยงเนาะ ข้าวเช้า ข้าวเละ ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงร่วมกัน ข้าวกับเหนียว
สมชื่อ
แซ่บคือแกงเสือไข่อยู่อะ
คนละรสชาติ
มันมีจางบ่
เพิ่นว่ามันจางบ่ ที่เสือเกลือบ่
เข้มหน่อยดีกว่า เดี๋ยวนี่ลองกินตอนไก่ เออ พอดีเลย
เพราะว่าเฮ็ดร้านมันเป็นไก่
โอ้ หอมนะ โอ้ ลมกำลังมา มันอยากใช้มือเนาะ สู้มือหยิบไม่ได้เลย อร่อย มีเสียบได้เรื่อยๆ เนาะ บ่ายโมงครึ่ง
มีเว้าไปคุยเลย
ครับผม หลังจากที่เฮาพักกินข้าวเที่ยงแล้ว แล้วก็ในช่วงบ่ายก็เฮาก็สิตามหาหน้าผา ซึ่งเขาเรียกว่าผาสะท้อนเนาะ ตามคำบอกเล่าของพระอาจารย์เพิ่นเนาะ นี่ครับผม เฮาต้องข้ามภูเขาลูกนี้ขึ้นไปเนาะ แล้วก็สิลงไปไต่ไอ้เตอตีนเขาเลาะไปครับผม จั่งสิเห็นผาสะท้อนเนาะ ไป ฮะ อะไรวะ เด้อ ไปแล้วบ่ ตัวเหยื่อบ่ เป็นไปเลย เห็นงูบ่
งูเขียว
งูเขียว เหยื่อบ่ สัมปูมือ ยกนี่คือปูมือบ่ สักเยี่ยม
ปูมือ
โอ้ ลูกสาวแม่ยาย เห็นงูเขียวครับ เขียวหางไหม้บ่ เห็นแต่โหมัน
เห็นแต่โห
โอ้
โอ้ย นี่มันเห็นเนาะ
กินข้าวมื้อๆ กะอย่าจุกหน่อยจักหน่อยครับ ต้องย่างไกลนะ ไป ตอนนี้เฮากะย่างขึ้นมาแล้วครับ โห บืนขึ้นมานะ โห ตัวนี้มันสิสั้นมากๆ เลยนะ ตัวนี้นะ เพื่อสิย่างขึ้นมาได้ก็หอบแล้ว ลูกสาวแม่ยายก็จนนั่งพักซองเธอแล้วครับ นะ ตัวนี้เราย่างขึ้นมาปีนเขาลูกนี้เนาะ เฮาก็สิเลาะไปเลยนะครับผม เพราะว่าตามคำบอกเล่าของพระอาจารย์แล้วเพิ่นว่าเอาทิศทางนี้ละ สิมาจุดนี้เนาะ ผมก็จับพิกัดมานะ แต่มีฮู้ว่าสิมาถืกอยู่บ่ดะ แม่นบ่ ฮ้อนก็ฮ้อนครับ ตรงนี้มันสิมีเป็นป่าผักหวานเนาะ มันสิเป็นส่วนมากจะเป็นลักษณะคล้ายๆ ป่าเห็ดแดงครับผม อุ้ย มาเห็นถ้ำครับ คล้ายๆ ถ้ำเนาะ เป็นฮูเข้าไป โอ้ หม่องนี้ก็คักอยู่ได้ ซึ่งที่เห็นร่องรอยชาวบ้านเพิ่นขึ้นมาก่อไฟเนาะ อาจจะเป็นเพิ่นขึ้นมาหาของป่าหรือว่าขึ้นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับผม หม่องนี้นะ แต่พอเบิ่งแล้วนี่ น่าสิมีหลบฝนมีได้ครับผม เพราะว่ามันเป็นเพิงหินสั้นๆ เนาะ นี่ ผมมาเห็นประตูมิติครับ เป็นช่องน้อยๆ สี่เหลี่ยมน้อยๆ พอดีลมคนนะ แต่ผมมีฮู้ว่าสิลอดได้อยู่บ่ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ่งนะครับ ไป โอ้ นี่ครับผม ประตูมิติครับ ความสูงก็ประมาณ2เมตร50ซึ่งเป็นก้อนหินหล่นมัน ทับตรงนี้ไว้เนาะ ก็เลยมองเขาเป็น คล้ายๆลักษณะเป็นประตูครับผม แม่นบ่ โอ้ตรงนี้นะ โอ้
หั่นหั่นหั่น
พลาด สะดุดก้อนหินครับ เป็นประตูมิติครับผม ไปต่อครับผม เอาพลาด <laughs> อุตส่าห์ไม่ย้ายพลาดครับ นี่ หลังจากที่เฮาย่าง ผ่านประตูมิติเข้ามาเนาะประมาณเกือบ100 เมตร ก็มาเจอหน้าผาอันนี้ครับผม ซึ่งเบิ่งลักษณะแล้วก็ คล้ายๆกับที่พระอาจารย์เว้าอยู่ได้เป็นหน้าผา สะท้อนเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคือแล้วก็ไปหาสาเหตุของมันว่า ที่ไปที่มาของผานี้เป็นเรือจังชื่อว่าผาสะท้อนนะครับผมไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งนะ ความสูงกับประมาณ15 เมตรครับผม เดี๋ยวเฮาย่างเลาะไปให้สุดแล้วก็ ผมกสิพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเนาะว่าหน้าผามันสิมีวิวที่สวยงามอยู่บ่ ตอนนี้ก็เฮาย่างเลาะทางเตอร์มันก่อนเนาะไป เป็ดได้ยินอยู่บ่
กงกงกง
เสียงกงกงนะเสียงกงกงคล้ายๆว่าเสียงสะท้อนนะ
เออกะแม่นอีหลี
คุณพ่อเขาจะห้องตั้งชื่อว่า ผาสะท้อนนะครับ ไปเดี๋ยวห้องยางไปอีกหน่อยหนึงแล้วจะ พิสูจน์อีก แม่นบ่
มันก็ก้องก้องก้องนำหลัง
มันสะท้อนน้ำดังไปเนาะ เป็นหินทรายครับหรือว่าหิน ลับมีดเฮานะ นี่ผมพามาเบิ่ง เป็นเส้น คล้ายๆแบบมีคนมาขีดไว้นะเนาะเป็นชั้นเป็นชั้นไว้นะ นี่ ที่เส้นน้อยแล้วก็มีเส้นโลงครับ เป็นชั้นๆ
มาตัดเฮาเว้าแบบ
ฮะ
คือว่าตัดให้มันซึ้งอะนะหมายถึงให้มันเละอะนะ
แม่น คือมีคนมาเอาผักเอาขวานมาตัดเนาะตัด
เอามาทะทะหรือมันบิครึ่งอ้อนะ
จะเป็นหินทรายครับผม หินทรายละเอียด คือภูเขาตรงนี้จะเป็นหินทรายเนาะ ไป
ยาวอยู่เดะ ยาวอยู่เดะ แต่ไปย่างเลาะมา
100 เมตรได้เนาะ คือเราพิสูจน์ในเพราะว่าตามคำบอกเล่าของพระอาจารย์เพิ่นว่าเสียงมันสิก้องเนาะ ถ้าเรา ตะโกนออกไปมันสิสะท้อนกลับมานะ ก็แม่นของเพิ่นอีหลีนะ โอ้แปลกๆผานี่นะ เป็นเดือบเป็นหินอีกก้อนหนึ่งเนาะ นี่ ผมเห็นเลข มาเดี๋ยวผมพาเที่ยวมาเบิ่งหวยครับ นี่ ตาดีได้ครับตาลายสีครับ เพื่อเปออกอะ คอมเมนต์บอกผมหน่อยเด้อตัวดีนะ สำหรับผมคือไม่มีดวงทางพวกนี้เนาะ ก็แล้วแต่ความเชื่อครับผม โอ้ตัวนี้กระสูงอยู่นะ น่าจะประมาณ5 เมตรแบบนี้นะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเรื่อยๆครับ คือที่สุดแล้วละ เดี๋ยวเด้อครับ ผมมาเห็นถ้ำครับผม ตัวนี้ก็เป็นถ้ำนะ เธอ ดูดิ ดูนี่นี่ เดี๋ยวผมสิเข้าไปเบิ่งถ้ำตัวนี้นะ เป็นถ้ำมีลึกไปเลยเนาะแล้วก็มีสูงไปเลยครับผม พอดีวิดโฮครับ ประมาณ สูงประมาณเมตรหนึ่งเนาะผนังถ้ำกับพื้น ถ้าย่ำฝนเนี่ยผมว่าเข้ามาไม่ได้นะ น่าจะ มันเป็นน้ำเป็นขี้ตมนะครับผม น้ำน่าจะไหลผ่านมาตัวนี้นะ มันเป็นหูเข้าไปนะครับ เห็นบ่สังเกตเห็นบ่นี่ เห็นกกหมากบ่ครับ คล้ายๆกกหมากนะ ต้นหมากครับ น่าจะมีคนเอามาปลูกนะผมว่านะ ไม่น่าเกิดจากธรรมชาตินะครับ ว่าตรงบริเวณนี้มันสิ มีตกกกแม่มันเนาะ หรือว่า นกคาบมาบ่เอา ก็มีเนี่ยเจอคือกันเนาะครับ แต่แปลกๆครับเห็นกกหมากเด้อกลางภูเขานะ โอ้ ปะเดี๋ยวเฮาอ้อมขึ้นไปเทิงๆครับ ไปชมวิวข้างบนเนาะว่า มันสวยงามคือผาขามอยู่บ่ไป เดี๋ยวผมมาเห็นบันไดครับ ลืมบอกว่า ตรงนี้มันสิเป็นวัดเนาะคล้ายๆวัด แล้วก็มีเจดีย์นำแต่มีมันเจอว่าสิมีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่บ่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบิ่งเทิงเนาะ ไป เพิ่นก็สิเอ็ดบันไดไว้นะ ใส่ขึ้นไปทางเทิงนะผม นี่เป็นขั้นเป็นขั้นอยู่ครับนี่ โอ้ไฟไหม้หมดแล้วนี่ โอ้ ปู้ครับรู้นะเนาะภูเขาที่เฮา ย่างห้ามมานะ แล้วก็มาขึ้นด้านนี้ครับ โอ้นี่ ขึ้นมาบันไดเห็นเจดีย์พอดีครับผม เฮ้ย เป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมนะ
โอ้โห
โอ้ แต่เบิ่งลักษณะนี่คือรกร้างแล้วนะ อ๋อ โอ้วิวนะ วิวหลักล้านเดียวแล้วครับผมป้า ความงามนะ สุดหูสุดตาครับ โอ้ อันนั้นคืออ่างเก็บน้ำของ บ้านห้วยยางนะ ที่เราขึ้นมานะครับ ผ่านสำนักสงฆ์ภูผาคามนะครับ ตรงนี้นะ
มีพระพุทธรูป
โอ้ ลุงรอดแสดงว่าตรงนี้นี่ เขารื้อถอนไปแล้วเนาะ ที่หลงเหลืออยู่ก็คือเป็นเจดีย์แล้วก็ พระพุทธรูปปั้นนะครับเป็นประดิษฐานไว้อยู่เนาะ โอ้ ซึ่งเฮาสิ สามารถเหลียวเห็นได้เนาะอยู่ที่ทางเตอครับ เตอที่ว่า ตรงนู้นเนาะตรง อ่างเก็บน้ำเฮาสิเหลียวขึ้นมาเห็นเจดีย์ขาวๆอันนี้ครับนี่ เฮาสิเหลียวขึ้นมาเห็นเลยครับ เจดีย์ขาวๆนี่นะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผมซ้อนกันสองชั้นนะ ข้างเทิงก็สิเป็นทรงกลมครับผม โอ้ดูแลสวยงามอยู่ครับ มีป้ายด้วยนะครับ วันนี้อ๋อ วันไม่เพื่อนแปลว่าอะไร
วันไม่เพื่อน เดือนไม่มีพี่ ปีไม่มีน้อง สักวันหนึ่งต้องลาพลัดพรากจากโลกไป
โอ้อันนี้ก็เป็นปริศนาธรรมนะครับเด้อ
นี่
เพื่ออ่านออกกับคอมเมนต์บอกผมนี่เด้อครับแปลออกเนาะ โอ้ หลังจากที่เรา กราบพระแล้วก็ สิลงไปคือแบบหน้าเป็นหน้าผาอีเนาะตอนนี้มีกล้าเข้าไปคือครับ โอ้แต่วิวนะ มันต้องมายามฝนเนาะ ถ้ายามฝนมันสิ ผมว่ามันจะเขียวกว่านี้แล้วก็มันสิ อุดมสมบูรณ์กว่านี้นะ เจดีย์นี้ก็ เป็นปริศนาธรรมอีกแบบหนึ่งนะครับผม ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2558หรือผ่านมาแล้วประมาณ 7-8 ปีเนาะ ได้บ่ ผมบวกเรทถึกอยู่บ่ เป็นรูปปั้นพระพุทธ เจ้า ปั้นด้วยไอ้ปูนซีเมนต์นะครับผม ไม่ใช่รูปแกะสลักนะ
ทำบาปขาดทุน ทำบุญได้กุศล เหตุผลอยู่ที่การกระทำ
ตัวหนังสือเพิ่นก็งามเนาะ นี่พอให้ดูข้างซ้ายมือครับนี่ สิเห็นเจดีย์นะเห็นบ่นะ เจดีย์นะ ขาวๆนะ
มีเห็นแล้วเด้อกล้อง น้อยโพด
เดี๋ยวไปดีเนาะ ไป เอ๊ะ ทางไปห้องน้ำเพิ่นว่า โอ้ ลงได้อยู่นี่ก็ดี จึ๊ก โอ้ ลงมาทางเตอร์กับเป็นอี มันเป็นหินชั้นเนาะ คือชั้นบันไดนะครับผม ชั้นนี้เพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำนะ เป็นผักเนาะ ผักเทิงก็สิเป็นเจดีย์ครับผม ตอนนี้คือเฮาย่างขึ้นมาเด้อเทิงผาสะท้อนแล้วนะ โอ้ รกร้างไปนานแล้วผมว่า เดี๋ยว โอ้ ตรงนี้น่าจะเป็นเพราะว่าไฟป่ามาเนาะ ก็เลยเฮ้อ ลักษณะคล้ายๆกุฏินะผมว่านะ นี่ไฟไหม้แล้วครับ คือจะไฟป่าแน่นอนผมว่า โอ้ อันนี้เป็นถ้ำครับ โอ้ เป็นถ้ำคล้ายๆที่พักสงฆ์นะ ตรงนี้ ยังมีหมอนอยู่เลยนะ กับสะแนนห่างๆเนาะ สะแนน อันนี้ก็จะเป็นบ่อนแขวนไฟครับ หรือว่าแขวนกุด กดเนาะ เป็นมุ้งนะครับผม อันนี้เขียนไปเลยเนาะ เบาะเหล็กบ่
37
ฮะ ห้า โอ้ เบอร์โทร เป็นเบอร์โทรครับ เป็นเบอร์โทรเนาะ ที่แรกคุณนึกว่าเบาะหวย มา ตอนนี้ก็ผมก็ย่างขึ้นมาฮอดเทิงผาแล้วครับผม โอ้ คันวิวนี่นะ มีเยอะจะเอ่ยเลยครับ งามงาม นี่ ทางเตื้อนี่ก็สิเป็นผาครับ ที่ว่าผาสะท้อนนะ ที่ผมย่างขึ้นมาทางเทิงกัน เมื่อกี้นี่นะ นี่ครับ ความสูงก็ประมาณ 30 เมตรครับ นี่ก็สิทอดยาวไปประมาณ 100 เมตรครับผม นี่ย่างกันไปนี่นะ เดี๋ยวขาลงฮะก็ลงทั้งอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ไป เป็นคือเลย ขึ้นมาแล้ว
ไม่ได้เคยขึ้นมาสักเทื่อ ครั้งแรกอันนี้
ก็ครั้งแรกคือเดียวหั่นละ
มาเป็น 10 มาเป็น
10 เทื่อ มีขึ้นมาจักเทื่อเนาะ
ปีเลย เลี้ยว ไม่เคยขึ้นมาจักเทื่อ
เหลียวเห็นอยู่เนาะ หามีขึ้นมาเนาะ ไอ้เห็นธาตุขาวๆ อะนะ แต่เฮาไม่ขึ้นมาจักเทื่ออันนี้ได้ กายมาแต่ซื่อเนาะ
แม่น
ไป มือเฮา ไป ย่างเลาะมือ ไป ไปเลย ลงอีกทางหนึ่ง ไป เดี๋ยวเฮาหาทางลงก่อนครับ
ขึ้นมาตรงนี้มานี่บ่
นี่ละ หม่องจอดรถเฮากะประมาณกิโลหนึ่งเนาะ ต้องย่างไปหารถครับผม โอ้ หอบแล้ว
ก็ลงไข่อยู่ไหน
ลิ้นห้อยแหละ ลูกสาวแม่ยายก็ดี
ป่านมา
<laughs> น้ำกะเมิดเนาะ เอาน้ำมาขวดเดียวครับ ครับผม สำหรับคลิปตามหาผาสะท้อนมื้อนี้ก็น่าสิมีประมาณนี้เนาะ ก็แม่นความที่พระอาจารย์ท่านเว้าอยู่เนาะว่าผาสะท้อนเป็นเพลอเขาสิตั้งชื่อคือนั้น เพราะว่าเฮาไปฮ้องเสร็จแล้วนี่ เสียงมันสิสะท้อนกลับมานะครับผม ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าผาสะท้อนว่างั้น แล้วก็ย่างขึ้นไปเบิ่งเจดีย์ขาว ซึ่งเฮาเคยเห็นแล้วล่ะ ช่วงที่ขึ้นมาผาขามเนาะ กะมีเคยขึ้นมาแวะเบิ่งจักเทื่อครับ เหลียวเห็นแต่ขาวๆ ทางไกลพู้น มื้อนี้ก็มีโอกาสดีได้ขึ้นมาเบิ่งเนาะ ก็เป็นสถานที่หนึ่งนะที่น่าสนใจนะ แต่น่าเสียดายที่ว่าเขาปล่อยให้รกร้างนะครับผม น่าสิพัฒนาไว้เนาะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ยังได้ครับผม
วิวงามเนาะ
วิวงามกว่าอีก วิวงามกว่าหมู่เนาะ เพราะว่าเหลียวเห็นอำเภอโคกศรีสุพรรณนำนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ผมกับลูกสาวแม่ยายก็ต้องลาไปก่อนครับผม เอาไว้พ้อกันเมื่อคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อ ร้อน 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 น้ำก็หิว